Hello student grade 4 welcome to learn math teacher Pio again นะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง rainy season นะคะหรือฤดูฝนนั่นเองนะคะอยู่บ้านก็ take care yourself นะคะให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะเป็นโควิด -19 หรือว่าไข้หวัดนะคะที่มากับฤดูฝนนั่นเองนะคะ take care yourself ด้วยนะคะโอเคค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยสำหรับ topic นะคะ topic นี้นะคะ we learn about creating word problem นะคะ creating word problem หรือการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเอง ซึ่งในหัวข้อนี้Teacher เปรี้ยวนะคะจะพูดถึงโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะซึ่งจะตรงกับในหนังสือเรียนนะคะหรือ Math Book นะคะหรือ Math Book ในเพจ 55 นะคะหน้า 55 เอง student นะคะสามารถไป read อ่านเพิ่มเติมได้นะคะหน้า 55 นะคะหน้า 56 นะคะเพื่อประกอบการทำ exercise ของ student นะคะสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั้นนะคะก็มีกติกาง่ายๆนะคะ โดยเริ่มจากเราพูดถึงข้อความนะคะ เรามาพูดถึงข้อความนะคะที่สมควรจะนำมาใช้ในการแต่งโจทย์ปัญหานะคะโดยเริ่มจากหาก student นะคะต้องการสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกนะคะหาก student นะคะต้องการสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกนะคะข้อความหรือคำที่เหมาะสมนะคะที่จะนำมาใช้ในโจทย์ปัญหาการบวกนั้นมักจะมีคำว่า รวมกันทั้งหมด หรือข้อความที่แสดงถึงการเพิ่มขึ้นมากขึ้นหรือมากกว่าอะไรทำนองนี้นะคะแต่หาก student นั้นต้องการนะคะ create word problem ที่ในรูปของการลบหรือ subtraction นะคะข้อความหรือคำที่เหมาะสมกับโจทย์ปัญหาการลบนั้น ก็เช่นคำว่า เหลือ หักออกคำว่าต่างกันนะคะ หรือน้อยกว่านะคะข้อความเหล่านี้เหมาะกับโจทย์ปัญหาการลบนะคะและนอกจากนี้ในการสร้างโจทย์ปัญหานั้น ข้อความนั้นจะต้องสอดคล้องนะคะ จะต้องสอดคล้องกับตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ด้วยนะคะเช่น ใน workbook ของ student นะคะ หรือใน worksheet ของ student นะคะที่ให้ไปนะคะที่ teacher ให้ทำเนี่ยนะคะมันมีทั้งแบบเป็นกำหนดตัวเลขมาให้ หรือกำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้ หรืออาจจะเป็นการกำหนดข้อความมาให้เลยก็ได้แบบนี้นะคะกำหนดข้อความมาให้เลยก็ได้อย่างนี้นะคะซึ่งจุดหน้าที่ของ student นะคะจะต้องสร้างโจทย์ปัญหานะคะให้สอดคล้องกับตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยนะคะ และจะต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือโจทย์กำหนดตัวเลขมาให้เท่าไหร่ student จะต้องสร้างโจทย์ปัญหา โดยใช้ตัวเลขให้ครบตามที่โจทย์กำหนดด้วย นะคะ อย่างเช่นโจทย์กำหนดมาให้ 3จำนวน ตัวเลขมา 3จำนวน student นะคะจะต้องใช้ตัวเลขทั้ง 3จำนวนในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ไม่ใช่เลือกมาแค่ 2 ตัวเพื่อมาสร้างโจทย์ปัญหาไม่ได้นะคะ student ในที่นี้ student นะคะจะต้อง ใช้ตัวเลขให้ครบตามที่โจทย์กำหนดนะคะเพื่อใช้ในการสร้างโจทย์ปัญหาด้วย ส่วนจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบก็ขึ้นอยู่กับ student เองนะคะว่า ต้องการแบบไหนนะคะ เพียงแต่ว่าข้อความที่ใช้ในการสร้างโจทย์ปัญหานั้น จะต้องสอดคล้องนะคะ จะต้องสอดคล้องด้วย ถ้าต้องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกข้อความก็จะเป็นในรูปของ teacher เปรี้ยวยกตัวอย่างให้ไปนะคะแต่ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ข้อความก็ควรมีคำว่าเหลือหักออกต่างกันอะไรทำนองนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะที่ teacher เปรี้ยวจะพา student ทำในคลิปนี้นั่นเองอ่ะก่อนอื่น student teacher นะคะขอลบนะคะ ขอลบข้อความตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งข้อความตรงนี้ student นะคะสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ในหนังสือเรียนหรือ Math Book นะคะในเพจ Pretty Pic หรือหน้า 55 และ 56 นั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างที่ teacher เปรี้ยวนะคะ Write on the whiteboard นั้นนะคะจะอยู่ใน worksheet ของ student หรือว่าอยู่ใน exercise นะคะ in workbook นะคะ ในเพจ 36 นะคะในหน้า 36 ข้อ 5 นะคะ ในหน้า 36 ข้อ 5 นั่นเองนะคะข้อ 5 นะคะ part 5ในเพจ 36 หน้า 36 นะคะ ในหน้า 36 นะคะ เพจ 36 หน้า 36 นะคะ ข้อ 5 นั่นเองนะคะ ซึ่ง นะคะ student นะคะสามารถนำข้อความนี้ มานะคะแต่งเป็นโจทย์ปัญหาได้รูปแบบไหนบ้าง เรามาดูกันค่ะ สำหรับข้อความนะคะมีอยู่ว่า ข้อความแรกนะคะ กิตติซื้อชุดเครื่องครัวสำเร็จรูปราคา 105,621 บาทนะคะ และข้อความที่ 2 บอกว่าชุดนอน ราคาถูกกว่าชุดครัวสำเร็จรูป 39,421 บาท และข้อความสุดท้ายบอกว่าชุดโซฟา ราคา 22,810 บาทอันนี้เป็นข้อความนะคะ ที่โจทย์กำหนดให้ ซึ่งโจทย์ให้ student เนี่ยนำข้อความนี้มา create เป็น word problem แล้วก็หา answer หาคำตอบด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ teacher เปรี้ยวนะคะ อยากให้ student นะคะนำข้อความนี้มาเขียนนะคะในรูปของ bar model ก่อน ซึ่ง teacher เปรี้ยวคิดว่ามันง่ายต่อการที่จะนำไปวิเคราะห์เพื่อสร้างโจทย์ปัญหาต่อไปได้นะคะเอาละค่ะ เรามาเขียน bar model นะคะจากข้อความที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โดยเริ่มจากข้อความแรกนะคะ ข้อความแรกบอกว่ากิติซื้อชุดเครื่องครัวนะคะสำเร็จรูปราคา 105,621 บาท teacher เปรี้ยวเขียนเป็นรูป bar model ขึ้นมานะคะ อันนี้แทนราคานะคะของชุดเครื่องครัวนะคะ teacher เปรี้ยวขอสั้นๆว่าชุดครัวแล้วกันนะคะ ชุดเครื่องครัวก็คงจะเป็น ชุดที่แบบว่ามีหม้อมีกระทะมีตะหลิวมีทัพพีในอยู่รวมกันเลยเนี่ยในเรื่องชุดเครื่องครัวนะคะ ราคา นะคะ 105,000 นะคะ 621 นะคะบาทนะคะ ต่อมาค่ะ bar model ของข้อความที่2นะคะ ชุดนอนราคาถูกกว่าชุดครัวนะคะ อยู่ 39,421 บาท อันนี้เป็น bar model นะคะ แทน ชุดนอนชุดนอนที่นี้ไม่ใช่ชุดที่ใส่นอนนะคะ อาจจะเป็นชุดแบบมีหมอนมีผ้าห่มนะคะ อยู่ในชุดเดียวกัน อันนี้เขาเรียกว่าชุดนอนนะคะ ชุดนอนนี้นะคะ ราคาถูกกว่า 39,401 บาท 39,401 บาทเนี่ยไม่ใช่ราคาของชุดนอนนะคะ แต่เป็นการเปรียบเทียบให้รู้ว่าชุดนอนเนี่ยราคาถูกกว่า ถูกกว่าก็คือความต่างนะคะ เปรียบเทียบระหว่างความต่างนะคะ เปรียบเทียบความต่างระหว่างชุดครัวกับชุดนอนนั่นเองว่าต่างกันอยู่ 39,421 บาทนะคะ 39,421 นะคะ 421 นะคะ ซึ่งราคาชุดนอนจริงๆเท่าไหร่นั้นเรายังไม่รู้เขียนเป็นเครื่องหมาย question mark ไว้นะคะ นี่คือราคาชุดนอนนะคะ ที่เรายังไม่รู้แต่รู้ว่า ชุดนอนเนี่ยราคาถูกนะคะ ถูกกว่าชุดครัวอยู่ 39,421 บาทนั่นเองนะคะนี่เป็นส่วนต่างนะคะ ระหว่างชุดนอนกับชุดครัว ต่อมา bar model ของชุดโซฟาชุดโซฟา นะคะ เขาบอกราคามาเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอีกแล้ว bar model น่าจะเป็นไงคะ น่าจะสั้นสุดเนาะเพราะว่า ชุดโซฟาแค่ 22,810 บาทนะคะ น่าจะสั้นคงจะสั้นกว่าชุดนอน เพราะว่าดูจากความต่างชุดครัวแสนกว่า ซึ่งมากกว่าชุดนอนอยู่ 300,000 เราน่าจะคาดเดาได้ว่าชุดนอนราคาน่าจะประมาณ 70,000 หรือ 60,000 ประมาณนี้นะคะแสดงว่าชุดนอนก็ราคาแพงกว่าชุดโซฟา อีกนะคะ แสดงว่า bar model ของชุดนอนจะต้องยาวกว่านะคะ bar model ของชุดโซฟานะคะเอาละค่ะ student เราได้ bar model นะคะของราคาทั้ง 3 ประเภทมาแล้วนะคะ เราทราบราคาของชุดเครื่องครัวและชุดโซฟา แต่ชุดนอนเราไม่ทราบราคา แต่เราก็สามารถหาได้นะคะ เราก็สามารถหาราคาของชุดนอนได้ โดยเอาอะไรคะ เอาราคาของชุดครัวเป็นไงคะ เอาราคาของชุดครัวลบออกจาก 39,401 บาทใช่ไหมคะ ก็จะเป็นราคาของชุดนอน เอาละค่ะ อันนี้นะคะเป็น bar model นะคะ เปรียบเทียบนะคะ แสดงราคา ของทั้ง 3 ชุดนะคะ ของทั้ง 3 ชุดนะคะ เอาละค่ะ เราจะนำสิ่งนี้ข้อมูลตรงนี้ไปสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ แล้วก็ไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาด้วยนะคะ เพราะข้อความนี้เพราะ exercise นี้นะคะเขาให้ student เนี่ย แต่งโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบด้วยนะคะโอเคค่ะ เอาค่ะ teacher เปรี้ยวนะคะก็ได้ยกตัวอย่างเขียนตัวอย่างนะคะ การแต่งโจทย์ปัญหาไว้แล้วนะคะ2ข้อด้วยกัน โดยใช้ชุดข้อความที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ เป็นชุดข้อความเดียวกันที่กับที่โจทย์กำหนดให้มานะคะเมื่อกี้นะคะ โดยนะคะตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ teacher เปรี้ยวแต่งว่า กิติซื้อชุดครัวนะคะสำเร็จรูปราคา 105,621 บาทนะคะ ซื้อชุดนอนราคาถูกกว่าชุดครัวสำเร็จรูป 39,421 บาท ซื้อชุดโซฟาราคา 22,810 บาท คำถามคือกิติซื้อชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนกี่บาทนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะในการแต่งโจทย์ปัญหาของเชื่อเปรี้ยวนะคะ จะสังเกตว่าข้อความของเชื่อเปรี้ยวนะคะจะเรียงค่ะเรียงจะเรียงตามลำดับ ที่โจทย์กำหนดให้เลยนะคะโดยเอาชุดเครื่องครัวขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยชุดนอนนะคะแล้วก็ตามด้วยชุดโซฟาและสุดท้ายต่อด้วยคำถามนะคะซึ่งจาก ข้อความที่เชื่อเปรี้ยวกำหนดให้นะคะ student นะคะน่าจะสังเกตได้ว่าเราจะสามารถนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือแก้ปัญหาโจทย์ได้อย่างไรใช้การบวกหรือการลบคะ student หลายคนนะคะอาจจะตอบได้แล้วนะคะ เชื่อเปรี้ยวนะคะ มุ่งไปที่คำถามก่อนนะคะคำถามถามว่ากิติซื้อชุดโซฟา ถูกกว่าชุดนอนกี่บาทนะคะกิติซื้อชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนกี่บาทเป็นการถามนะคะความต่างระหว่างชุดโซฟาค่ะ ว่าถูกกว่าชุดนอนกี่บาท เป็นการถามหาความต่างกันถูกกว่าด้วยน่าจะใช้แก้โจทย์ปัญหาด้วยการ ลบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราย้อนไปดูนะคะเราย้อนไปดู bar model นะคะที่เชื่อเปรี้ยวให้เมื่อกี้นะคะ นะคะ bar model เชื่อเปรี้ยวให้เมื่อกี้นะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าชุดโซฟานะคะจากที่โจทย์ถามในข้อแรกนะคะ ชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนกี่บาทนะคะอยากทราบว่าชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนกี่บาท เราจะต้องเป็นไงคะ student เราจะต้องทราบว่าชุดนอนเนี่ยราคาเท่า ไหร่ใช่ไหมคะเราต้องทราบว่าชุดนอนราคาเท่าไหร่และเอาราคาของชุดนอนเนี่ยเป็นไงคะลบออกจากราคาของชุดโซฟาใช่ไหมคะลบออกจากราคาของชุดโซฟาเราถึงจะทราบว่าราคาของระหว่างชุดนอนกับชุดโซฟาเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราถึงจะทราบว่า ชุดนอนเนี่ยกับชุดโซฟาต่างกันอยู่เท่าไหร่หรือจะทราบว่า เราซื้อชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนอยู่กี่บาทก็คือถามหาส่วนนี้ นะคะถามหาความแตกต่างตรงนี้ค่ะถามหาความแตกต่างตรงนี้นะคะถามว่าชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนเท่าไหร่นะคะดังนั้นเราต้องทราบราคาของชุดนอนมาก่อนซึ่งราคาของชุดนอนหาได้อย่างไร จาก bar model เชื่อเปรี้ยวเขียนให้ดูเมื่อกี้ชุดนอนนะคะก็หาได้จากอะไรคะ เอาราคาของชุดครัวลบออกจาก 39,000 407 ใช่ไหมคะเอาชุดราคาของเอาชุด นะคะเอาราคาของชุดครัวเนี่ยลบออกจากความต่างระหว่างราคาชุดนอนกับชุดครัวใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอน พอได้ราคาชุดนอนมาแล้วก็เอาไปลบออกจากราคาของชุดโซฟา นะคะก็จะกลายเป็น ความแตกต่างระหว่างราคาของชุดนอนกับชุดโซฟาตามที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ student โอเคค่ะงั้นเราไปแต่งเป็นประโยคสัญลักษณ์กันเลย จากเมื่อกี้ teacher เปรียบเทียบให้ดูใน bar model นะคะก่อนอื่นเราจบการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ student ต้องหาราคาของชุดนอนมาก่อนนะคะ ราคาชุดนอนหาได้ยังไง หาได้จากเอาราคาของชุดครัวนะคะก็คือ 105,621 นะคะลบค่ะลบออกจาก ความแตกต่างนะคะความต่างระหว่างชุดราคาของชุดนอนกับชุดครัวก็คือ 39,411 ต้องเอาไปลบนะจ๊ะเพราะว่าชุดครัว ถูกกว่า เพราะว่าชุดนอนถูกกว่าชุดครัวนะคะเพราะว่าชุดนอนถูกกว่าชุดครัวนะคะ ก็เลยเอาไปลบนะคะต้องเอาไปลบนะคะพอลบกันแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากวงเล็บนี้ก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอนนะคะก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอนนะคะก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอนแล้วเราก็เอาราคาของชุดนอนทำไมคะ ไปลบนะคะลบอีกนะคะลบออกจากราคาของชุดโซฟา นะคะลบออกจากราคาของชุดโซฟา ไปลบออกจากราคาของชุดโซฟาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ student ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการว่า เราซื้อชุดโซฟาเนี่ยถูกกว่าชุดนอนกี่บาทแสดงว่าราคาของชุดนอนเนี่ยแพงกว่าชุดโซฟาใช่ไหมคะ เรา ก็ได้ประโยชน์สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะในวงเล็บนี้ก็เป็นราคาของชุดนอนนะคะ ได้ราคามาเท่าไหร่ก็เอาไปลบออกจากราคาของชุดโซฟานะคะก็จะกลายเป็นคำตอบที่โจทย์ถามถึงว่าชุดโซฟาถูกกว่าชุดนอนกี่บาท โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างแรกนะคะในการสร้างโจทย์ปัญหาจะสังเกตว่าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบทั้งหมดเลยนะคะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมคะถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบข้อความนะคะ ที่ใช้ถาม มันจะเกี่ยวกับว่าถูก ว่าน้อยกว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับการลดลงเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการลบนะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะ ใช้ข้อความเดิมนะคะจากโจทย์กำหนดให้นะคะยังอยู่ในข้อความของข้อ 5 เหมือนเดิมนะคะแต่ teacher เปรี้ยวนำมาแต่งให้มันแตกต่างกันนะคะนำมาแต่ง แต่ teacher เปรี้ยวเนี่ยนำข้อความชุดเดียวกันมาแต่งโจทย์ปัญหาให้มีรูปแบบที่แตกต่างกัน ตัวอย่างแรกเป็นโจทย์ปัญหาการลบล้วนๆนะคะเรามาดู โจทย์ปัญหาที่2นะคะจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกนะคะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ teacher เปรี้ยวก็เริ่มต้นด้วยข้อความแรกตามที่โจทย์กำหนดให้ก็คือกิติซื้อชุดครัวสำเร็จรูปราคา 105,621 บาท ซื้อชุดนอนราคาถูกกว่าชุดครัวสำเร็จรูป 39,421 บาท ซื้อชุดโซฟาราคา 22,810 บาท นะคะคำถามค่ะถามว่า กิติซื้อของทั้งหมดราคากี่บาทนะคะนะคำถามนะคะ คำถามนะคะของสอง ตัวอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันดังนั้นการแก้โจทย์ปัญหาก็จะใช้วิธีที่แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับตัวอย่างที่สองนั้นคำถามถามว่ากิตินะคะซื้อของทั้งหมดราคากี่บาทแสดงว่า student จะต้องทราบราคา นะคะ ของทั้ง3อย่างมาตอนนี้ student ทราบราคาของอะไรบ้างแล้ว มาดูรูป bar model ค่ะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คะ student ทราบราคาของชุดครัวแล้วนะคะว่า100,000นะคะ 5,621 บาทใช่ไหมคะ ทราบราคาของชุดโซฟาแล้วนะคะ 22,810 บาท แต่ราคาของชุดนอนยังไม่ทราบแต่เราสามารถหาได้โดยการนำอะไรคะนำราคาของชุดครัว ลบออกจากส่วนต่างใช่ไหมคะส่วนต่างตรงนี้ระหว่างชุดนอนกับชุดครัวพอลบเอาตัวเลขตรงนี้2 2ตัวนี้พอเอาตัวเลขตรงนี้ลบกันแล้วก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอนใช่ไหมคะ student งั้นเราสามารถนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรมาดูกันค่ะ จาก bar model เมื่อกี้นะคะเราสามารถนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งคำถามถามว่ากิติซื้อของทั้งหมดราคากี่บาท แสดงว่าเราต้องเอาราคาของทั้ง3อย่างทำอะไรกันคะ มา add กันนะ มา add กันมาบวกกันนั่นเองเอาราคาของชุดครัวก็คือเท่าไหร่คะ 105,000 นะคะ 621 บาทนะคะ add กับราคาของชุดครัว ซึ่งราคาของชุดครัวsorry add กับราคาของชุดนอนนะคะ add กับราคาของชุดนอนนะคะบวกกับราคาของชุดนอน ซึ่งราคาของชุดนอนเรายังไม่รู้ แต่เราสามารถหาได้ โดยเอาอะไรคะ เอาราคาของชุดครัวใช่ไหมคะ student ลบออกจากส่วนต่างระหว่างชุดครัวกับชุดนอน เอาสองตัวเลขนี้ลบกันก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอน งั้นเราใส่วงเล็บให้หน่อยนะคะ ให้รู้ว่าสองตัวนี้นะคะทำการลบกันก่อน ก็จะกลายเป็นราคาของชุดนอนที่เราต้องการ เราได้ราคาของชุดครัว บวกกับราคาของชุดนอนแล้ว เราก็ต้องไปบวกอะไรคะ เอาไป add กับราคาของชุดโซฟานะคะ เอาไป add กับราคาของชุดโซฟา เท่ากับเท่าไหร่ จบแล้วนะคะสำหรับประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ ของการแก้โจทย์ปัญหาในกรณีที่เราแต่งโจทย์ปัญหาแบบในแบบที่2นะคะเป็นทั้งการบวกและการลบอยู่ในข้อเดียวกันเลย จะไม่เป็นไรค่ะ การแต่งโจทย์ปัญหานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการลบล้วนๆหรือเป็นการบวกล้วนๆนะคะ ในข้อนึงเนี่ยจะมีทั้งการบวกการลบอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ แต่ประโยชน์สัญลักษณ์ของ student เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับโจทย์ปัญหาที่ student แต่งขึ้นมาด้วยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ ประโยชน์สัญลักษณ์ของ student จะต้องสอดคล้องกับโจทย์ปัญหา ที่ student แต่งขึ้นมาด้วยนะคะดังนั้นสำคัญเลยคือหนึ่งในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ student นะคะจะต้องเลือกข้อความนะคะให้เหมาะสมกับตัวเลขที่กำหนดมาให้ นะคะ 2 student นะคะจะต้องใช้ตัวเลขนะคะให้ครบตามที่โจทย์กำหนดให้ นะคะและ 3 ข้อความนั้นนะคะจะต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ก็คือถ้าใช้การบวก ข้อความที่ถามก็ต้องเป็นเชิงคำถามเป็นบวกนะคะถ้าต้องการแต่งประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการลบก็ต้องใช้ข้อความ ที่สอดคล้องกับเกี่ยวกับการลบนะคะโอเคค่ะหวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ student ในการสร้างโจทย์ปัญหา นะคะ คราวนี้ teacher เปี้ยวจะมาฝากนะคะ exercise นะคะ exercise สำหรับ MEP นะคะ student grade 4 MEP นะคะ teacher บอกแล้วนะคะ I tell to you นะคะ every clip นะคะว่าให้ student นั้น สามารถทำ exercise นะคะลงไปใน workbook ได้เลยนะคะลงไปใน workbook ได้เลยสำหรับ exercise นะคะที่ตรง นะคะกับเรื่องนี้จะอยู่ในเพจ 35 กับ 36 หน้า 35 และหน้า 36 นะคะใน workbook ของ student นะคะตรงกับหน้า 35 และหน้า 36 นะคะใน workbook ของ student และนอกเหนือจากนี้นะคะเนื่องจากว่า teacher นะคะสอนมานะคะจนจบใน Unit 2 นะคะหรือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้ว ในท้ายหน่วยการเรียนรู้นะคะจะมี exercise ทบทวนเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะจะตรงกับจะอยู่ในเพจจะตรงกับเพจ 39 นะคะ 39 until 43 นะคะจะอยู่ในเพจ 39 until 43 ก็คือหน้า 39 ถึงหน้า 43 นะคะงั้น student สามารถทำมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ exercise จะดูเยอะหน่อย ก็ค่อยๆทำไปนะคะ student teacher ก็ไม่ได้เร่งว่าจะต้องส่งให้แบบภายใน 2-3 วันหลังจากที่คลิปออกไปแล้วนะคะอาจจะส่งนะคะ next week นะคะในช่วง Friday หรือ Thursday วันพฤหัสหรือวันศุกร์ก็ได้ของสัปดาห์หน้านะคะ student ได้มีเวลาทำนะคะให้ถูกต้องนะคะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ teacher finish เพียงเท่านี้ See you again next clip ค่ะ บ๊ายบายค่ะ student.